บาย
อากาศดีมากเลยครับ ว้าว มีสาวๆอาบน้ำด้วยทางไปถ้ำกองลอน้ำใสน้องไอ้เนาะ ยามมีน้ำใสขนาดเลยครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดถ้ำ unseen ขนาดใหญ่เป็นถ้ำน้ำลอดเป็นการเดินทางของชาวบ้าน
หนทางเดินแสนไกล
นั่งเรือแล้วทำไปมาระหว่างบ้านนาต่างกับบ้านกองลอที่เมืองคูนคำครับเตรียมพร้อมแล้วครับกับการไปทัวร์
ที่ฉันนั้นเดินลำพัง
adventure
เขาข้างกายคือเพื่อนเดิน
ที่ถ้ำกองลอครับใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ ใส่เกือบแตะมันจึงบลื่นครับ
อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศา
โอ้โห
ล
น้ำใสมากๆเลยครับ
ตระการตาแท้และเหมาะ
ช่วงนี้ฝรั่งหลายพี่น้อง high season
ลิบ
Hello
ทิวเขาหมอกตรง
Welcome to Laos
รื่นรมงามตาเพลินใจความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอีย่าง
โอ้ สบายด สบายดี Hello ห้าสาวนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ครับเลาะเที่ยวเล่นน้ำตามบุรกูล
ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง
ฝรั่งเพิ่นมักมาเล่นน้ำตาม
จากฝันที่ไกล
ลำธารตามถ้ำแบบนี้พี่น้อง
สุขใจกับการเดิน
เดี๋ยวเราจะย่างไปลงเรืออยู่ในถ้ำนะครับไปเที่ยวอีกฟากหนึ่งของถ้ำกองลอครับ
แม่โขงออนทัวร์
สุดยอดธรรมชาติสวยงามอีหลีครับพี่น้องปลาตัวใหญ่เลย อันนี้จะเป็นเขตวังสงวนห้ามจับปลาครับ โอ้บรรยากาศพี่น้องครับน้ำใสขนาดเลยแล้วก็ปลาตัวใหญ่ครับ จากลำธารธรรมชาติจุดนี้เป็นเขตสงวนห้ามจับปลาเอาไว้คนได้มาเที่ยวชมให้อาหารปลาเกลือปลาครับพี่น้อง นี่ สวยงามที่สุดเลยครับ กับบรรยากาศในช่วงบ่ายๆ ที่ บ้านกองลอเมืองคูนคำครับพี่น้อง ปลาตัวใหญ่เลยครับแล้วก็น้ำลึกครับ นี่คือสายน้ำลำธาร ไหลออกจากถ้ำครับน้ำใสขนาดเลยครับ เป็นแก่งน้ำเลยครับพี่น้อง สาวบ้านกองลอสบายดี ปากถ้ำกองลอครับเป็นท่าเรือข้ามฟาก ที่เห็นไฟ ก็คือเรือที่จะลอดถ้ำไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นถ้ำขนาดใหญ่ครับ นี่ก็เป็นจุดจอดเรือของชาวบ้านรับจ้างบริการลอดถ้ำไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เรือมีหลายสิบลำเรือเลยครับเป็นเรือหาง ของชาวบ้านกองลอครับ
ไปสาย
อ๋อมีไฟฉายครับเนาะ
ครับ
ไปกันเลย มือขนาดเลยครับพี่น้องเปิ้นจะมีไฟฉายให้เราคนละอันในการส่องไฟไปในถ้ำนะครับ มันก็จะมีจุดที่เราย่างเที่ยวชมแต่ว่าทีมนี้ผมจะพาไปกินเฝอหมู่บ้านที่เข้าถึงได้ยากอยู่ฟากหนึ่งของถ้ำกองลอครับ เข้ามาข้างในมีไฟส่องสว่างให้คนได้ย่างเที่ยวชมหินงอกหินย้อยภายในถ้ำครับ ครับนี่คือ unseen highlight ที่ถ้ำกองลอครับ โล โอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง โอ้น้ำตื้นหน่อยเนาะ หาค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ อุ้ย
โอ้พอไหมเอาเอา ลงไปลงไป
เอ้ยเย้ไปต่อได้
เดี๋ยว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 อ้าวเลย
ขึ้นขึ้น โอ้พี่น้องครับน้ำตื้นขนาดเลยครับใส่พร้อมไหมนี่
เออน้ำใสเนาะ
โอ้น้ำใสขนาดเลยครับพี่น้อง มาดี ครับเรือนำเที่ยวก็สวนไปสวนมาครับ ฝั่งนั้นก็คือบ้านนาตาล เมือง นากายแขวงคำม่วนครับ อ๋อมาฮอดปากถ้ำมันเลยยากไปเนาะ น้ำมันตื้นเลยนะครับ เราเริ่มมองเห็นปากถ้ำของรอแล้วครับ นั่งเรือมาประมาณสามนาทีจะฮอดฟากหนึ่งของถ้ำกองลอ โอ้ นี่คือถ้ำขนาดใหญ่เป็นถ้ำน้ำลอดครับ ไอ้ฝรั่งมาเที่ยวหลายเนาะ
แม่น ฝรั่งมาหลาย คนละร้อยสองร้อยได้ได้
พอฮอดจุดนี้จะได้ลงจากเรือเลยการลากเรือขึ้นเพราะว่าน้ำมันตื้นครับพี่น้อง นี่คือปากถ้ำกองลอครับ จุดนี้น้ำไหลแห้งครับเป็นน้ำแก้ง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องในการเดินทางทริปนี้ครับเอ็กเวเจอขนาดเลย เอาสู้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 เอาไปจวดจวด นั่นแหละครับหนึ่งลำแรก เดินทางสุดลำบากครับ น้ำไหลแห้งขนาดเลยครับ นี่คือบรรยากาศภายในถ้ำกองลอครับ ครับวิธีการเดินทางของชาวลาวในหน้าร้อนครับ โอ้โหสุดยอดเลยสามคนดึงเสื้อพี่น้องอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเรือครับ ทุกปีสายน้ำมีกระแสน้ำสายน้ำจะเปลี่ยนไปครับตาม ฤดูน้ำหลากที่มันพัด ทรายพัดหินเข้ามาครับ
นักอยู่
น้ำไหลแห้งขนาดเลยพี่น้องตายาน มาแล้วลำนี้ครับ สู้ๆเด้อเย้เรือเราไปได้แล้วไปครับเดินทางไปต่อครับนักท่องเที่ยวครับทั้งฝรั่งผู้หญิงผู้ชายครับหลากหลายประเทศเลยพี่น้อง Where you from? French. Oh นักท่องเที่ยวจากฝรั่งครับมาเที่ยว ทัวร์ลำบาก โอ้ บรรยากาศสวยงามสุดๆเลยครับ เย็นมากๆเลยครับ ว้าวและตอนนี้เราก็มาถึงปากถ้ำกองลออีกฟากหนึ่งแล้วครับพี่น้องบ้านนาตาลเมืองนากายแขวงคำม่วนครับมาแล้วครับออกมาแล้ว โอ้อลังการมากๆเลยครับพี่น้องอันซีนอีหลีครับ กับการเดินทางมาเที่ยวถ้ำกองลอในทริปนี้ครับพี่น้อง ออกมาจากถ้ำกองลอเลยครับข้างหลังวิวสวยมากๆเลยครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวเพียบเลยครับนั่งเรือเที่ยวพี่น้อง มีฝูงควายด้วยครับ Hello buffalo hello
ขอขอบคุณขอบใจนะครับ ขอบใจของขึ้นต้นคำเรื่อง
โอ้ครับฟาร์มนี่ครับควายเล่นน้ำเพียบเลยครับพี่น้องหลายสิบตัวเลย ควายมาจอบเบอร์ฝรั่งเล่นน้ำพี่น้อง มาถึงที่หมายแล้วครับเขาจะไปกินเฟอร์ร้านแซ่บกลางป่าครับพี่น้อง มีอย่างขายแน่ มีเฟอร์บ่
เปิดผงบอกกินนี่
โอ้ดุยดุยดุยป้าผู้ ผลไม้ที่ทำกองโลพี่น้องหมากพร้าวครับอันนี้ ค่าขนาดเลยพี่น้องเลยอันนี้ขายยังไงนี่
หน่วยหนึ่งสี่สิบพัน
อ๋อสี่สิบพันกีบเนาะพี่น้องผลไม้ ของแซ่บที่ ทำกองรอแม่ค้าเฟอร์ที่ขายยังไงเฟอร์นะ สามสิบพันกีบเนาะอันนี้แม่ร้านขายน้ำมันครับ น้ำมันเบนซิน ไว้คอยให้คนฝรั่งมาเที่ยวกันนะบริการ ร้านเฟอร์เพิ่งขายทุกอย่างเนาะแม่ค้าเนาะ ป้าพี่น้องน้ำมันเครื่องก็ขายไหมนี่ไหมสี่ที่สองที่พี่น้อง ยาสูบ ไฟเอาไปไต้เบื้องสาวในถ้ำของรอพี่น้องมีขายเด้อ <laughs> นี่คือบรรยากาศ ร้านเฟอที่หมู่บ้านที่เข้าถึงได้ยากครับ ตอนนั่งเรือ ลอดถ้ำของรอมากินครับพี่น้องอันนี้เฟอยังไหมคะ เฟอซีนหมู จะนอนนี่หรือว่าแมลงกันนะ บ่เนาะ อันนี้แม่นไหมค้าขายหมากแตงบ่นี่ ขายยังเจ้ามาขายยัง
มาลิ้น
มาลินเนาะโอ้มาจอบผู้บ่าวฝรั่งเนาะ
<laughs> แม่เลย เจ้าผู้เบ้าผู้สาวบอก
อันนี้ใช่บ้านนาตาลเนาะอันนี้เนาะ
บ่อยู่บ้านเดียวนี่แหละบ้านพลคำเนี่ย
บ้านโพนคำเนาะโอ
โดยแม่น
้ มีโฮมสเตย์บ่ทางนี้นะ
มี
มีเนาะโดย ใครแต่มีคนมาเที่ยวหลายเนาะ
อืม
ขายได้มาจากถ้วยเอ้ย
อ๋อบางมื้อก็สิบ่ได้ขายเลยนะ
อ๋อโดย
บางมื้อก็สิได้ขาย บางมื้อได้ขายฮอดสิบหรือว่าซาวก็มี
อ๋อโดยโดยโดยมีแต่ฝรั่งมาเที่ยวเนาะ
โดย
หม้อก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวสิ้นหมูครับพี่น้อง อาหารระหว่างทางที่หมู่บ้านชนบทที่เข้าถึงได้ยาก บ้านนาตาลหมูสามชั้นเนาะอยู่นี่มีคนเฝ้าวะหรือว่าบ่มียามคืนเถอะนะ
มีมีคนมาเฝ้า
มีคนยามเนาะยามเป็นเวรน้ำซุปครับโอ้ได้หลายเนาะก็จะใส่หอมเจียวครับโดยหน้านะน้ำดื่มกินกับเฟอพี่น้องครับ
นั่นที่เอิ้นก็ใช้
อ่าพี่น้องครับได้เป็นหลายเองไหม
ทำมันก็ฮอดอันสองห้องหรือว่าอัน
ทั้งเส้นเฟอทั้ง ก็จะใส่ผักกะหล่ำครับอยู่วันนี้นะ
ล้านนึงอืมสองล้านล้านนึง
อืม แซ่บแซ่บ
ข้อยก็ตักกินเจอไป
อืม
ไปก็บ่แม่นคิวมันบัดนี้
มันแซ่บตอนมีกระเทียมเจียวหอมเจียวหลาย
คิวเวียงหั้นแล่นรถไปฮอดพุ่นก็
เครื่องปรุงก็
เมียก็บีบแกลัดหน้าเลยเลยบัดนี้ตาเลยยอมเอาลงในหิหั้น
จะเป็นพริกเผาแล้วก็มีพวก มีพวกกะปิครับรสชาติต่างกับเฝอทางเมืองท่าแขกเด้มันจะแซ่บแบบบ้านๆพี่น้องมีผักกินกับเด้อครับผักสดผักเผ็ดครับกะหล่ำสดอ่าเป็นค่าให้ได้สกินมดเลยฮะให้หลายแท้ให้มันหลายพี่น้องเลยนี่เต็มถ้วยเลยสามสิบพันกีบ
เต็มถ้วยแบบนั้นทุกคน
มันก็บ่หมดแล้วกินให้หลายปานนี้ฮะ
สมราคาเนาะ สมราคาสามสิบพันเท่าแหละ
สามกับสามถ้วยหมดเลยพี่น้องเลยอืมเด็ดเลยครับเป็นซีนเฟอหมูสามชั้นพี่น้อง
เนาะตอนตอนเช้าตอนบ่าย จ้ะเขาไปเตะเขาไปเล่นอยุ่ห้วยเนาะ อยู่ห้วยนั่นอยู่อันตัวไข่ ไอ้อยู่กอไก่
เส้นนุ่มดี รสชาตินี่แซ่บออกบานๆพี่น้องใส่นอ น้ำซุปนะ
น่าจ้างปางโดงไปเลยอืมโดงอัน อืมแล้วก็ลูกอันไอ้เคน
อันเปกระตุกเป้ามาสิ
เพิ่นให้หลายโพดพี่น้องเอ้ยกินบ่หมด
เปกระตุก
จ้านั่นก็จะขึ้นสุยะขึ้น
หอมเจียวกับแซ่บพี่น้อง มันจะหอมๆกรอบๆกันนะ
แล้วจะเที่ยวมือ
อืม
มีแฟนก็ได้เนาะ
ให้หลายโพดพี่น้องสุดใจได้ห่อมือกลับบ้าน <laughs> ให้หลายโพดแม่น
สรุปยางเป็นทางเนาะ
สุดใจได้ห่อเมื่อกินบ้านพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขึ้นตายอยู่ผมวอขึ้นมาหั่นล่ะ โอ้ยได้เว้ย
เส้นเฝอคล้ายๆทางบ้านเฮาพี่น้อง มันจะบ่แม่นเส้นไอ้ทางเชียงขวางนะนี่ ลูกชิ้นนี่บ่มีพี่น้องจะใส่เนื้อละล่าครับ เนื้อหมูครับ
ก็เลยเอื้อยได้ก็เลยชุบเลย
อืม คล้ายๆกินน้ำซุปหมี่มาม่าพี่น้อง วันนี้ก็นั่งเรือกลับได้บัดนี้ครับ ได้อรรถรสในการเดินทางเป็นกิจกรรม adventure ตามมากินเฟอ ที่เข้าถึงได้ยากพี่น้องอยู่หลังถ้ำเลยพี่น้องอยากกินเฟอวันนี้ต้องนั่งเรือลอดถ้ำเข้ามากิน หลังถ้ำกองลอด้วยครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศครับบนท่องเที่ยวถ้ำน้ำลอดขนาดใหญ่ที่แขวงคำม่วนครับเดี๋ยววันนี้เขาก็จะนั่งเรือกลับไป ที่ฟากบ้านกองลอกันแล้วครับ
อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม
ฝรั่งมาเป็นครอบครัวเลยครับ
รื่นรมงามตาเพลินใจความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทา กับแม่โขงออนทัวร์